วันทาอินทโชติค่ะ ฉันเป็นเบาหวานมา 13 ปีแล้วค่ะ น้ำตาล 200 300 บางครั้งถึง 500 อาการเหมือนคนใกล้ตาย ให้แนะนำทานสนิติน ความดันลดลง เบาหวานลดลง น้ำตาลดีขึ้น เท้าหายชา มือหายล็อก ฉันมั่นใจ 100% นะคะว่าสนิตินจะเป็นสิ่งสุดท้ายค่ะที่ฉันเลือก ขอฝากชีวิตไว้กับสนิติน
ป่วยมาเป็นมีเบาหวานความดันเนี่ยมาก่อนเมื่ออายุ 42 ปีฉันหมดความหวังเพราะว่ารับทานยามานี่ 20-30 ปีแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่ทรุดลงมาครั้งสุดท้ายที่ฉันตกใจมากคือฉันบวมท้องนี่โตค่ะ ตัวเองนี่คงจะหมดแล้วค่ะ มาโชคดีค่ะ ที่ฉันได้เจอกับเซอร์นิตินเบาหวานความดันจากการที่ไปตรวจคุณหมอบอกว่าอย่างนั้น ถ้าแม่ไม่หายหนูไม่เอาตังค์
ชุติมาทองแผ่ค่ะลูกเริ่มแรกเลยนะคะ เบาหวานเป็นมากเป็นต้องหมอบังคับให้ตรวจตา แล้วกินยาเป็นกระสอบ แล้วตอนหลังมาก็ไม่มีแรง รักษามันก็แค่นั้นมันทรงๆสุดๆถ้าใครเป็นอย่างเงี้ยไม่มีใครอยากอยู่หรอกไปดีกว่า แล้วก็แน่ใจจากลูกสาวอ่ะเขาอาการดีขึ้นอ่ะ กินมาประมาณเดือนแรกนะลูกนะร่างกายเราแข็งแรงขึ้นมันฟื้นฟูอะลูกมันร่างกายเดี๋ยวนี้ถึงแข็งแรง ไปเจอคน70ด้วยกันน่ะ เราแข็งแรงกว่า
ทาอินทโชติค่ะ ฉันเป็นเบาหวานมา 13 ปีแล้วค่ะ รักษาที่โรงพยาบาลตลอด 13 ปี ยิ่งรักษาก็เหมือนยิ่งหนัก อาการมีแต่ทรงกับทรุด น้ำตาล 200 300 บางครั้งถึง 500 ดิฉันเคยน็อกเข้าโรงพยาบาล 2 ครั้ง หมอบอกว่าป้ามีโรคเพิ่มมาอีกโรคหนึ่งคือโรคหัวใจพอมาเจอสนิติน ทานสนิติน ตอนนั้นอาการเหมือนคนใกล้ตาย ลองให้แนะนำทานสนิติน ฉันทานสนิตินครั้งแรก โดยที่ไม่รู้จักเลยว่าสนิตินคืออะไร มาจากอะไรฉันไม่รู้จักแต่ความที่ฉันอยากหาย อยากทดลอง เพราะที่ฉันลองมาทุกอย่าง อะไรที่ว่าดี อะไรที่ว่าแพง ดิฉันทานมาทุกอย่างใครจะเอ่ยอะไรมาดิฉันทานหมดเพราะความอยากหายแต่ไม่เคยดีขึ้นเลยค่ะ จนมาเจอสนิตินฉันทานได้1 เดือน ความดันลดลง เบาหวานลดลง น้ำตาลดีขึ้น เท้าหายชา มือหายล็อก หมอเรียกเข้าห้องสอบเลยว่า เดือนที่แล้วน้ำตาลยัง 400 อยู่เลย เดือนนี้ทำไมน้ำตาลป้าเหลือแค่ 118 ทางถูกแล้วนะคะที่เข้ามาทานสนิตินค่ะ ดิฉันมั่นใจ 100% นะคะว่าเซอร์นิตินจะเป็น สิ่งสุดท้ายค่ะที่ฉันเลือก ขอฝากชีวิตไว้กับเซอร์นิติน
ป่วยมาเป็นมีเบาหวานความดันเนี่ยมาก่อนเมื่ออายุ 42 ปีฉันหมดความหวังเพราะว่ารับ ทานยามานี่ 20-30 ปีแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่ทรุดลงมาครั้งสุดท้ายที่ฉันตกใจมากคือฉันบวมท้องนี่โตค่ะตัวเองนี่คงจะ หมดแล้วค่ะ มาโชคดีค่ะที่ฉันได้เจอกับเซอร์นิตินเบาหวานความดันจากการที่ไปตรวจคุณหมอบอกว่าอย่างนั้น ถ้าแม่ไม่หายหนูไม่เอาตังค์ ปรากฏว่า <coughs> เบาหวานความดันของฉันดีขึ้นแล้วก็ไอ้บวมท้องบวมเท้าบวมนี่ยุบไปหมดเลยค่ะป่วยมาเป็นมีเบาหวานความดันเนี่ยมาก่อนเมื่ออายุ 42 ปีฉันหมดความหวังเพราะว่ารับ ทานยามานี่ 20-30 ปีแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่ทรุดลงทรุดลงทรุดลงเรื่อยค่ะ มาครั้งสุดท้ายที่ฉันตกใจมากคือฉันบวมท้องนี่โตค่ะแล้วก็เท้านี่บวมหมดใส่รองเท้าไม่ได้ทีแรกมันผอมก่อนค่ะผอมจนใส่อะไรไม่ได้เหมือนกับกระดูกเดินได้นะคะแล้วก็หมดแรงอาหารไม่อยากทาน ก็นอนอย่างเดียวค่ะนอนอย่างเดียวลืมตาพูดก็ไม่มีแรงที่จะขยับตาที่จะมองคนนะคะ ก็คิดว่าตัวเองนี่คงจะ หมดแล้วค่ะ มาโชคดีค่ะที่ฉันได้เจอกับเซอร์นิตินเบาหวานความดันจากการที่ไปตรวจคุณหมอบอกว่าอย่างนั้น แกก็เลยบอกว่าอย่างนั้นแม่ทานตัวนี้สิลองดูดิฉันบอกว่ายาฝรั่งยังเอาดิฉันไม่อยู่เลย ทุกอย่างที่ฉันทานหมดแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นสำหรับดิฉัน แล้วถามว่าแพงไหมแกบอกว่า มันก็แพงอยู่นะแต่ว่ามันได้ผลดีมากตรงไหนมันก็ อะไรบุ๋มหมดละค่ะมันบวมฉุกอะค่ะ แกก็บังคับให้ดิฉันทานก็ฉีกเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้น บอกว่าถ้าแม่ไม่หายหนูไม่เอาตังค์แม่ทานไปเลยนะทานไปได้สัก 4-5 วันแรกอะค่ะ มันหนักขึ้นมากเลยค่ะจากที่เวียนหัวเนี่ย เวียนหนักขึ้นนะคะ จากที่ขาแขนเนี่ยเรายังพอว่ายกได้ยกไม่ได้เลยค่ะมันหนักไปทุกส่วนของร่างกายพอทานยาไปได้ประมาณ1 เดือนครบกำหนดที่หมอสั่งให้เราไปเช็คค่ะเราก็เข้าไปเช็ค ปรากฏว่า ความดันดิฉันหายไปเบาหวานลดลงจาก200กว่าก็เหลือแค่100กว่า140-150อะไรเราๆนี้ค่ะ แล้วพออีกหมอนัดอีกเดือนหนึ่งให้ไปอีกฉันก็ทานยาตัวนี้มาตลอดนะคะ พอทานได้ชุดแรกหมดเอาชุดที่2ต่อ ปรากฏว่า <coughs> เบาหวานความดันของฉันดีขึ้นแล้วก็ไอ้บวมท้องบวมเท้าบวมนี่ยุบไปหมดเลยค่ะ กลับมาสู่สภาพปกติแล้วก็ไปทำมาค้าขายได้แล้วสุดท้ายที่ดิฉันรู้ว่าดิฉันได้หายจากโรคที่ฉันเป็นอยู่โดยคุณหมอนัดค่ะเมื่อเร็วๆเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง ก็ให้ไปเช็คทุกส่วนของร่างกายที่เราเป็นโรคอยู่เพราะว่า ได้กับตัวดิฉันเองซึ่งไม่มีความหวังแล้ว แต่กลับได้ชีวิตคืนใหม่ เพราะว่าเหมือนกับว่าดิฉันได้ชีวิตใหม่ ซึ่งว่ามันน่าตายไปแล้วตั้งแต่ ต้นปีละค่ะ มันยังอยู่ได้ถึงวันนี้ดิฉันก็ขอขอบคุณเซอร์ดิติน และอยากจะบอกให้ทุกคนนะคะ ที่เป็นเหมือนอย่างดิฉัน
ชุติมาทองแผ่ค่ะลูกเริ่มแรกเลยนะคะเบาหวานเป็นมากเป็นต้องหมอบังคับให้ตรวจตา แล้วกินยาเป็นกระสอบ แล้วตอนหลังมาก็ไม่มีแรงรักษามันก็แค่นั้นมันทรงๆสุดๆถ้าใครเป็นอย่างเงี้ยไม่มีใครอยากอยู่หรอกไปดีกว่าทำอะไรก็ไม่ได้ไม่อยากกินอะไรทั้งนั้นเลย ท้อใจไม่กลัวตายเลย ธรรมดาคนเรากลัวตายนะแต่ตอนนั้นไม่กลัวตายเลยใครเอาแบงค์พันเนี่ยนะมาเต็มให้ที่นอนนะท่วมตัวเราอะ ฉันไม่เอา ฉันขออยากร่างกายแข็งแรงฉันอยากเดินได้ฉันไม่เอาขอแค่พอมีพอกิน ลูกอะได้ลูกมาแนะนำก็ไม่เชื่อ แต่ลูกน่ะเขาดีขึ้น มาศึกษาอยู่ เป็นเดือนน่ะ แล้วก็เริ่มกินพอแน่ใจแล้วนะ แล้วก็แน่ใจจากลูกสาวอะ เขาอาการดีขึ้นน่ะ กินมาประมาณเดือนแรกนะลูกนะ ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น มันฟื้นฟูอะลูกมันฟื้นฟู มันดีมาหลายๆอย่างนะลูกกินก็อร่อยแล้วก็เริ่มแล้ว เริ่มเดิน เริ่มเดินได้เริ่มเดินดี จากเดินไม่ได้จากข้างล่างเนี่ยเป็นเดือนนะฮะ เริ่มได้แล้วเอ๊ะ เราไม่เคยลองเดินนะลูกเราก็คิดว่าเราเดินไม่ได้ โอ้ค่อยเดินได้เนี่ยกระเถิบได้ ลงบันไดโอเคมานั่งสูดอากาศข้างล่าง แล้วก็โอ้โห มันเป็นได้เหรอเนี่ยก็นึกถึงอะนึกถึงพอลิตินแล้วเฮ้ยมันเป็นได้หรือเนี่ยเป็นจริงเหรอเนี่ย แล้วตั้งแต่นั้นนะ ตั้งใจกินมาตลอดไม่เคยขาดตื่นมาต้องกินพอลิตินก่อนแต่ยาเบาหวานก็ยังกินอยู่นะลูกนะพอแม่กินไอ้เนี่ยมาได้ประมาณสัก ร่วมๆปีอะ ยาเบาหวานเลิกกินเลย เพราะว่าแม่กลัวไตเพราะแม่กินมานานแล้วแต่เพื่อนบ้านเนี่ยเขาเห็นเราที่โทรมมากเลยโทรมมากเขาพี่ ไปทำอะไรมาเนี่ย บอกไม่ได้ทำเมื่อก่อนเนี้ยพี่พูดกับหนูแล้วพี่หน้าสั่นนะใครๆก็เห็นบอกพี่อะโทรมแล้วลาพี่พูดพี่หน้าสั่นด้วยนะ ยังพูดกันเลยว่าพี่ต้องเป็นพาร์กินสันแน่ ถ้าไม่ได้ตัวนี้นะแม่ไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แม่ไม่ได้มาสวยอยู่ตรงนี้ ร่างกายเดี๋ยวนี้ถึงแข็งแรงไปเจอคน70ด้วยกันน่ะเราแข็งแรงกว่า